กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายวินัย ตรงจิตพิทักษ์ ประธานในพิธีที่เคารพ
สุรินทร์ นายวโรภาส ศรีพันธ์ กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการและให้โอวาทพร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจกรรมต่อไปขอกราบ
ท่านประธานอาชีวศึกษาสุรินทร์ ก็ทำให้
อาชีวศึกษาภาคเอกชนอีกหนึ่งแห่ง ประกอบไปด้วยวิทยาลัยเทคนิคศูนย์ และให้ดำเนินการในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดในระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มีนาคม
เชิญพี่น้องประชาชนท่านหัวหน้าส่วนราชการซึ่ง ช่วยประชาสัมพันธ์ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับว่าในระหว่าง 3 วันนี้เรามีบริ
โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเราจะตั้งศูนย์การบริการอยู่ที่ ศาลากลางจัง
เนี่ยมอเตอร์ไซค์ค่าตัว อันนี้รถเอามาแสดงหรือว่ารถลูกค้ามา
ลูกค้าครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อันนี้ผู้มาบริการ
ผู้มาบริการใช่ไหม
รถสายตรวจรถอะไร จัดการให้หมดเลย
ให้ตำรวจได้รถมาใหม่จะไม่เห็นจอดอยู่หน้า
ครับรถราชการ
ช่างเนาะ ช่างนี้ลูกค้าเยอะ ก็แสดงว่ามอเตอร์ไซค์นี่ลูกค้าเยอะ
น่าจะเยอะมอเตอร์ไซค์ครับ
ยังไม่ค่อยเห็นพัดลมตู้เย็น
ครับสวัสดีครับท่านรองเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับ
เหมือนกัน
พลังงานทดแทนโลจิสติกส์รถไฟความเร็วสูงตลอดจนอุตสาหกรรมการศึกษา
มันเรียนมุ่งดีเน้นมารยาทสามารถในวิชาชีพ วิสัยทัศน์บริหารจัดการอาชีวศึกษาสู่สากล
ไป ไม่เป็นไรนั่งเลย
ฝามันหงายขึ้น
ราชการนะครับท่านผู้มีเกียรติที่มา ร่วมโครงการในวันนี้นะครับ ขอเชิญ แต่ละสถานศึกษานะครับได้มาถ่ายภาพ นะครับ ให้ท่านเตรียมตัวนะครับ ที่การแสดงนักศึกษาทีมนะครับได้มีการ
ปวงชนชาวไทยจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี
แสดงพร้อมกับ ควบคุม
ด้วยการบำเพ็ญความดีถวายเป็นราชกุศล
อาหารนะครับมีอาหารว่างนะครับอาหารว่างนี้ก็มี